สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้องแอนนี่ค่ะ มื้อนี้จะพามาทำผัดกะเพราค่ะ ก่อนอื่นเลยทอดไข่ก่อน
แม่
ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า
จะช่วย จะช่วย
ขึ้นไปรอข้างบนไป
อืม
ยามเอ็ดแนวอยู่แนวกินมักมากวน
ว้าว
ทอดไข่ดาวสามฟอง
I want to tell you that
กินอิ่มแล้วก็อยู่ไผอยู่มัน ทำหน้าที่ผีบ้านผีเรือน มันก็จะบ่ฮุ้งแน่เด้อ มันบ่สว่างเด้อเนี่ย ไฟเสียนี่
I didn't say it. I didn't tell me. I didn't say it.
I want to tell you that tomorrow you go to work and
ทำเป็นแบบบ่ค่อยสุกมากเด้อ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ทำประมาณนี้ค่ะ ให้มันดูแบบบ่ค่อยสุกมาก เนี่ย เอาแบบเยิ้มๆ
Excuse me.
ลูกอะเริ่มให้กินเผ็ดแล้วค่ะ วันนี้แม่จะใส่พริกลงไป 5 เม็ดค่ะ แล้วก็ให้ลูกกินด้วย ให้เขาเริ่มหัดกินเผ็ด ให้เบิ่งเด้อไข่ดาว เนี่ยจ้า อะไรลูก อะไรนะ
2 เม็ดพอ
อ๋อ ใส่พริก 2 เม็ดพอเหรอ
เออ ของหนูใส่พริก 2 เม็ด
แต่ว่าเขาเป็นคนที่กินได้อยู่แล้วค่ะ กินพอที่จะกินเผ็ดได้อยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ภาคใต้เนาะ อาหารเขาก็จะเป็นแบบแกงกะทิ แกงเผ็ด เขาจะเป็นเครื่องแกงอะค่ะ อยู่ในโรงเรียนก็คือกัน เขาก็จะใช้เครื่องแกง เขาพอที่จะกินได้อยู่แล้ว
แม่
อันนี้ไม่กวนลูก มันเป็นน้ำมันนะเนี่ย
แม่ แม่
Annie, come here.
What?
Stay away from that hot oil. Water.
ประมาณนี้
Stay away from that hot oil.
เอาแบบไข่ดาวเด้อมื้อนี้ เดียวละ ไงเหรอ กินหยังก็พ่อกับแม่ก็ได้ละ
What you do now?
คนเฮามันสิเห็นค่าลูกกับเมียก็ต่อเมื่อ มันบ่เหลือหยังพู้นละเนาะ อย่างว่าล่ะ เมื่อก่อนมั่งมีสีสุขเด้ เพื่อนเห็นมีเงินมีหยังเขาก็ตอมพึกๆแม่นบ่
Hold them up nice and put it back.
ยาม เจ้าของบ่มีแล้วบ่เหลือไผแล้วก็อ้าวมาหาลูกหาเมียคือเก่า
Break it. Don't play with it like that. Stop playing with it.
อย่างว่าล่ะวิถีชีวิต วัฏจักรของคนมันก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ คนเฮาถ้าบ่มีหยังไผสิอยากมาเป็นหมู่แม่นบ่
Annie, come here. Come here. Are you playing with that brush?
No.
What's it doing over here?
I don't know. I didn't touch his brush.
จักอิหยังดอก สองพ่อลูกนี่
Did you put it in here?
ค่ำมาแลงมานี่ฮ้ายแต่กัน โกโกกากากโผกับลูก
Keep this in here sometimes too.
หนูนี่ล่ะ
And what do you do with that? Put it on your body? You don't want to put pee-pee stuff in there, right?
ยามดีกันนี่ก็ดีกันเลยได้ เฮาแตกก็บ่ได้ ยามหายกันนี่ก็โกโกกากากรำคาญ
Play with it.
ผมสิเป็นประสาทงอก
Remember, if there's anything
เดี๋ยวมาพอกันตอนที่ผัดกะเพรา มันสิโดน มันสิโดน มาค่ะ ผัดกะเพราเลย พริกกระเทียม ใส่น้ำมันอีกสักหน่อยนึง อันนี้ก็เป็นน้ำมันที่ผ่านการทำอาหารมาแล้วล่ะ ทอดมาแล้ว เก็บไป ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ บ่มีสูตรบ่มีอย่างดอกก็ทำไปนี่ล่ะ ลูกผัวกินเขาก็ทำ ก็เบิ่งว่าคนอื่นเขาทำจังใดก็ทำตาม ก็ใส่เนื้อลงไป ใส่ผัดกะเพราลงไปเลยเด้อ เอาไฟแรง ดื่ม กินผัดกะเพรา กะเพราสวยร้อนๆ กับข้าวดาว กับไข่ดาว ก็นอนละทีนี้ คัน ยุ่งกับพอยุ่ง ใส่ซอสหอยลงไป มื้อนี้อยากกินแบบน้ำคลุกคลิกแน่เด้อ กินกับข้าวสวย รสดีก็ขาดบ่ได้ดอก คนมันติดผงชูรส น้ำตาลจ้ะ บ้านหนูจะกินเนื้อ มากกว่าหมู หมูนี่น้อยมากค่ะ บ่แม่นอิสลาม บ่ได้เป็นอิสลามหยังเด้อ ก็เป็นธรรมดานี่แหละ แต่ว่าบ่ค่อยกินหมูปานใด อ่ะ หยดลงไปสักสองสามหยด ซีอิ๊วดำ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่แอนนี่ไปก่อนเด้อค่ะ มัน 6 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวมันโหลดบ่ได้ เดี๋ยวค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ค่ะ